โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะพี่ปายจะมาสุ่มกางเกงปีกนกทองนะครับน้องๆมาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะครับพี่ปายตอนนี้มีเพชรอยู่นะครับ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ แล้วดูครับดวงผมนี่อยู่ที่ศูนย์นะครับมาดูนะเออมีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของผู้ผู้ชายเนาะ มาครับมาสุ่มกันครับผม
ปิดไปเลย แจกเลยได้ไหมโอ้โหหนึ่ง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 นั่นเลยอ่ะ เฮ้ยมีสีทองว่ะ
โอ้ยได้ปีก มาไป
ครับผม
โอ้โหผ้าปิดปาก
สีทองเท่านั้นนะดูต้องสีทองเท่านั้น โอ้โหไม่มีสีทองเลย สีทองมาโอ้โหไม่มีสีทองเลยอ่ะ เยอะมาก โอ้โห เฮ้ยสีทองนึงว่ะ สีทองสิบสี่ เฮ้ยสีทองมา
มาดิ โอ้โหไอ้วอ
เกิน โอ้แต่เกลือเลยครับพี่น้อง ไปละ
ไออีกอัน โอ้ใครอันเดียว หมดไป สองพันห้าร้อย เพชรสำหรับปีกนกสีทองนะครับน้องๆ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์กดติดตามช่องต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับน้องๆ